สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปคือเก่านะครับผมก็มันนี่สิพามากินตำบักหุ่งนะครับผมก็แบบว่าซื้อมาแล้วครับจากร้านขายตำบักหุ่งนะครับผมก็มื้อนี้ก็แบบว่าก็แบบว่าก็แบบว่านั่งอยู่คนเดียวนะครับก็แบบว่ากินคงกะสิบ่แซ่บนะก็แบบว่าเลยต้องโทรหาหมู่นะครับผมขอโทรหาหมู่ก็แบบว่าสักคราวก่อนเด้อครับผม And this man the phrase show me story stay yes so right so right yeah It's turn not star Tottenham Earth yeah Real store yeah okay sure ตอนนี้ก็ได้โทรเอิ้นหมู่ครับผมจากประเทศเกาหลีแล้วก็ประเทศสิงคโปร์เวียดนามนะครับผมบินฮอดตะมาฮอดนะครับผมก็เดี๋ยวถามหมู่ข้าวครับ
บ่รู้
บ่รู้ขึ้นมาโลด
บ้าบ่
มา
รู้เช้า
ญาติรู้บ่ได้กินเด้อ
เปิดซัน
นะครับตอนนี้หมู่พวกก็มาฮอดเนาะครับจากประเทศสิงคโปร์ตุรกีเนี่ยพม่าเนี่ยเลื่อนจงเลื่อนจำเนี่ย
สันไข่พุ่ง
สารไข่ฟง บ่มีหยังไรครับช่วงนี้
ยังมียังมี ยังไม่อีก
มันมาอยู่อืม
ติ๊บติ๊บเขามาทางนี้เด้อ
ไม่หรอก
เออ
ไม่หรอก
ทำสิเห็นไหม
รูปบึ้ม
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
อืม
เอิ่มนอนอยู่หนึ่ง
เอา
กะคำก่อเลย
กินเดียมเลยในแคมหักก็คือ
ไอ้เด็กแชมป์หัก
มึงบอกว่ามันมีหมองหักเลย
หัก หลายดีเนาะตำเฮีย
ก็ฝ่ายเลย หนึ่งตามหนึ่งสี่สิบ อืมก็เผ็ดแต่แบบ
แบบเพชรครับ
อืม
ไม่ได้เผ็ด
เอาแบบเพชรจักไม่ได้เพชรเพชร
นะ เรื่องเรื่องกัน
อืมธรรมดาเผ็ด
ลองตอนมันหนาเนี่ย
อืม
หวาน
แซ่บเนาะ
หวานปะ
แซ่บ อันนี้แซ่บ
เมื่อคลิปมันจะเป็นที่สามนาทีสี่นาทีป่ะ
ให้มันสั่นนะ
สักสี่นาที
ไม่ได้ลง
โซลีนะ <laughs> โซลี
อืม
อร่อย
อย่าสมัครนะ
เริ่มเดินมาเริ่มครับ
บูดดิ
บู สูทีเนี่ย
อืมเผ็ดนะ
โอ้ เริ่มแล้วเนาะ
อืม อ้าวมันกินไปแสบเลย
อืม
แม่งห้องเดือดทั้งหอน รวมกันเลยแบบ
เสือมันแบบ
มันเป็นทั้งหอนทั้งแสบ
อืม
ประเทศสามสี่พอไม่พูด โลกติ๊กต็อกเลยเนาะ นั่งกินของอยู่
อ๋อ
มึงมึงมึงเลยสร้างจะให้เหลือน้อยหนึ่ง
ตัดมานิดเดียวนะ อืม
เอาส่งเอา
อันกินหมู่บ้านก็ลืมบอกตรง
อืม อ่า
ตรงมาเฟซเลย
นะ อืม เริ่มแล้วนี่เลยบ้าง
เผ็ดตามธรรมดาเผ็ด
อืมเออแบบ
วันศุกร์มั้ย
อืม รสน้ำไหมวะ
เนาะเออน้ำมากกว่า เยอะนวลนะ
ต่างเนี่ย
เนี่ยคือก็ไอโซ่ไปก็อ้ำกันเบิดเลย ท้ายคลิปกัน
พายิดโดนน้ำบ่โอ้
อืม
เลี้ยงกามัน
มันยังกล่าวอ่ะ
โอ้ฮอดเนาะ
อาหารเนาะอากาศมันร้อน
โอ้ โอ้เขาสิเป็นหลายเขาว่าอันซุ่มสมัยเก่าๆนะที่ว่าที่ว่าสมัยเก่า
เนี่ย
ดูกกี่เนาะ
อืมจะกินน้องหนาพวกนี้เว้ยเดี๋ยวผมเกือบตายแล้วผมบอกได้
นานโศกเจ็บแต่น้ำด้วยเคยเถื่อแม่งบวกกล้วยบวกกล้วย
อืม
เป็นไม่รู้น้องหลดอยู่หันนะทุกคนน้องลุมนะ
แต่ว่าน้ำมันเรียนหุ่นเย็นอีหลีเลย
เย็นเย็น
บ่
อืม
เพราะว่าข้างในเย็นกว่าข้างข้างไก่นะข้างเครื่องบางทีอ่อนๆอืม
ยุ่งกลางโคตรเย็นเลยเขาค่อยใจลงสู้สีไป
เลิกบ่
มาเลิก
เลิกเยอะ เราซ้อมอีกนะ
ทำเจ้านี่ก็บ่จมเลย
พอดีแล้วน้ำทำ
ไปอยู่อ่ะก็อย่างเรื่องร่องเบิ่ง
เฮ้ย
คุณส่งเราเอาเพชร
เฮ็ดแต่ว่า ไม่กินมากกับปะว่าเลยกินอย่างเดียว ว้า อืม
วันศุกร์มั้ย
กินอย่างเดียว อันนั้น ไว้คนยังไม่ตะเบิงโอ้เรื่องอย่างเรื่องไร
เนาะ
แต่ฮักนี่เป็นระเบิดแห่งเลย
นะ
ห้าเลยเหรอ
นางอยู่ดีเฮิมลงอ่ะนะรู้ว่านี่นะ
เก็บเก็บงานเรื่องหันเป็นหักมือ
นี่
อย่าหยุ่งนะครับก็พอ
ไหนโทรศัพท์กูยังอ่ะ
โอ้ หอมเผ็ดครับ เฮ้ย เฮ้ยไป
มันคือว่าจำแบบเขาจำได้ปะ
คลิปนี้กูไม่ยังไรนะครับ ก่อนพี่ใจขอสักคำนะครับเด้อ
เผ็ด
โอ้ยก่อนพี่ใจขอสักคำครับผม <laughs> เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ เอ่อสำหรับ อี พี นี้กูไม่ยังไรครับอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe มื้อนี้หิวตำหุ่งกับ โทรเอิ้นหมู่จากแอฟริกาใต้มากินตำหุ่งครับโอเคครับเจอกัน อี พี ต่อไปครับ กูเผ็ด
เผ็ดอีหลี